ที่มันมีปัญหาเนี่ยก็เพราะว่าทุกคนไปติดเรื่องความอร่อยไงแต่ถ้าเกิดผมอร่อยแล้วปลอดภัย
ครับทานแล้วสบายใจ
ปลอดสารเคมี อันนี้การันตี
ครับการันตีเลยครับ
นะครับ ผมคิดว่าอันนี้คุ้มค่านะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมมีชื่อเล่นในวงการนะเรียกว่าเชฟอ้วน
เชฟอ้วนครับ
เชฟอ้วนนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับวันนี้ได้รับ เกียรติจากเจ้าของสถานที่ก่อน พี่แพทตำเลย <laughs> บางกอกนะครับเจ้าเก่านะครับวันนี้เรา มีโอกาสได้พบกับ partner นะครับ
ครับ
แนะนำคนแรกท่านแรกก่อนนี่ก็คือคุณไก่
ครับ
ขออนุญาตเรียกพี่ไก่นะครับ
ครับผม
พี่ไก่จาก
TNK Food
TNK Food นะครับซึ่งเป็นพี่สาวก่อน พี่สาวนะครับพี่สาวจาก TNK Food เช่นกันนะครับ เขาบอกว่าเป็น ธุรกิจที่ครอบคลุมทะเลทั้งสองฝั่งของประเทศไทยเลย
ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
วัตถุดิบของทางพี่ไก่และพี่สาวเนี่ย สดๆขึ้นมาจากอ่าวไทยสดๆขึ้นมาจากทะเลอันดามันเพราะว่าหลังจากที่พี่ไก่ประสบความสำเร็จในการเรียกว่า ส่งอาหารทะเลสดส่งออก
ครับส่งออก
เห็นบอกว่าใช้เทคโนโลยีที่ คนอื่นยังไม่มีเพื่อรักษาความสดไหนผมอธิบายก่อนของสด อย่างที่พี่ไก่ ทำอยู่ทุกวันนี้
คืออย่างปลาหมึกเนี่ยนะฮะตัวเนี้ย เป็นปลาหมึกหอมนะครับ ทางผมเนี่ยหรือว่าชาวประมงเขาจะเรียกว่าปลาหมึกหอมเซลล์ นะสาเหตุที่ใช้ชื่อว่าปลาหมึกหอมเซลล์นี่ไม่ใช่ว่าเซลล์แบบขายโละราคานะครับ <laughs> แต่อันนี้เป็นปลาหมึกหอมเซลล์ซึ่งมันมีเม็ดสีเซลล์อยู่ในตัว เม็ดสีเซลล์ตัวนี้คือรักษาความสด
พี่ไก่ครับอันนี้ต้องขออนุญาตถามอย่างนี้นะ
นะ ครับ
ปลาหมึกเนี่ย เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยมันมีหลายชนิด
ใช่ครับ หลายชนิดมาก
ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดบอกว่าหมึกหอมเซลล์เนี่ยถ้าบอกว่าเป็นหมึกที่เรียกว่าชั้นเลิศที่สุดที่พี่ไก่บอกว่ามันคือถ้าเทียบ ระดับเลเวลในตลาด ที่เขาขายกันมีอะไรมั้ง
ในตลาดนี่มีเยอะครับมีหมึกหอม ลอกหนังนะครับ หมึกกล้วย
หมึกกล้วย
หมึกกระดอง
หมึกกระดอง
หมึกสาย
หมึกสาย
ครับคร่าวๆบ้านเราเนี่ยจะมีสี่หมึกแต่ว่าปลาหมึกที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับเป็นปลาหมึกที่อยู่ในกระแสน้ำอุ่น
นะครับ อืม
นะฮะคือในโลกเราเนี่ยมันมีกระแสน้ำเย็น กระแสน้ำอุ่น นะครับถ้าพวกซีฟู้ดที่อยู่ในกระแสน้ำเย็นเนี่ยหรือว่าที่อยู่ในน้ำแข็งเนี่ย พวกเนี้ยรสชาติจะไม่ค่อยอร่อย แต่ถ้าอยู่ในกระแสน้ำอุ่น เจ้าตัวนี้ฮะอยู่เป็นปลาหมึกที่อยู่ในกระแสน้ำอุ่นหรือว่าอยู่ในโซนของเอเชียของไทยเนี่ย มันจะอร่อย
ผมจะบอกว่า
นะฮะ
ถ้าในมุมของผมนะแล้วผมเชื่อว่าในมุมของท่านผู้ชม ถ้าบอกว่าหมึกที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหม หมึกที่เข้าปากแล้วอร่อยที่สุดครับพี่ไก่
<laughs>
ก็คือหมึกตัวนี้ใช่ไหมที่
ใช่เลยครับ
ใช่ค่ะ
ผมสนใจแค่นี้แต่สำหรับผมเนี่ยหมึกที่ดีที่สุด
ครับ
เอางี้หมึกที่ขายได้ คือหมึกที่เข้าปากแล้วมัน
ไม่ต้องปรุงเลยครับ
โอ้โห
อันนี้ท้าให้ชิมเลยนะฮะ
เดี๋ยว
เนี่ยเราท้าให้ชิมเลยว่า
เพราะต้องบอกอย่างนี้นะ
ความสด
ตอนนี้ ที่เขาขายหมึกกันในตลาดเนี่ย บอกจริงเลยหนึ่งโอเคเขาอาจ ต้องรักษาความสด ถูกต้องไหมครับแต่เนื้อแต่กับรสชาติเนี่ยแท้ๆเนี่ย หาได้น้อยนัก หาได้น้อยนักเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันจะถูกน้ำจิ้มอ่ะมาบดบัง
ใช่ฮะ
พี่ไก่ว่าจริงไหมอภิสาว่าจริงไหม
ค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำจิ้มอ่ะปลาหมึกคุณบอกคุณย่างออกมาแล้วก็กินกันเลยอย่างเงี้ยผมท้าเลย
หายากครับ
หายากแต่อีตัวนี้
ได้เลยครับท้าให้ชิม
หมึกหอมเซลล์
ครับ
แล้วก็ เนี่ยผมดูหน้าตานะอันนี้สดมากอันนี้คือขึ้นจากเรือแล้วก็
เป็นๆเลยครับแล้วก็ฟรีซเลย
เป็นๆเลย อันนี้ จะมาอยู่ในเมนูของร้านตำเลย บอกก่อนเพราะว่าพี่แพทนี่ ยิ้ม เห็นไหมอกนี่คือโอกาสบอกเลยว่าวิกฤตคือโอกาส ใช่ไหมครับ อันนี้
เนื้อนี่จะหวานกรอบครับไม่เค็มไม่คาว
เดี๋ยวได้ชิม
เดี๋ยวได้ชิม
เดี๋ยวต้องชิม
เดี๋ยวได้ชิม
เดี๋ยวได้ชิม
อันนี้คือลวกก็ได้
ได้
ลวกก็ได้ครับ
ย่างก็ได้
ย่างก็ได้
ผมว่าลวกนี่นะ แล้วถ้าลวกแล้วเอามา ราดน้ำยำของ
น้ำยำที่เนี่ย
สูตรพิเศษของร้านตำเลยเนี่ย
อืม
โอ้โหผมว่ามันต้องเจี๊ยบจริงๆนะ
อันนี้อยู่ในหัวผมอยู่แล้วครับพอเห็นวัตถุดิบปุ๊บนี่ก็แบบ
อร่อยคูณสอง
หรือเปล่า
มีคิดอยู่แล้วว่าจะต้องทำเมนูอะไรบ้าง
เพราะใน มุมของ คนจีนกวางตุ้งที่แบบเรียกว่าเป็นพวกคนที่นักชิมนะ อาหารทะเลเนี่ยเขาไม่ชอบย่าง
ครับ
อืม
เขาบอกว่าไปย่างแล้วเนี่ย มันทำให้ความสดน้ำความสดของมันที่เป็นที่เรียกว่าน้ำในตัวมันจะถูกเหือดแห้งไป
ครับ
แล้วมันจะแห้งมันจะความกลมกล่อมมันจะหายไป
อืม
แต่ถ้าของพี่ไก่บอกว่าหมึกตัวนี้สดจริง
อืม
ลวกแล้วย่าง
ได้
ลว
ทุกเมนูครับ
กขึ้นมาสดไม่สดรู้เลยเพราะว่าย่างเนี่ยมันยังไปโดนน้ำจิ้มพูดตรงๆจริงไหมอันนี้ท้าลองนะ
ครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองเนื้อล้วนๆเลยฮะไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
โอ้โห
แล้วดูว่าเป็นยังไง
แล้วถ้าบวกกับ
นะครับ น้ำจิ้มที่ร้าน
น้ำจิ้ม โอ้โห น้ำยำเขาเรียกน้ำยำนะน้ำยำ
น้ำยำอ๋อน้ำยำ
<coughs> สูตรพิเศษของร้านตำเลยนี่
โอ้โหยิ่งสุดยอดเลย
สุดยอดนะ
งั้นถึงตรงนี้เดี๋ยวรบกวนพี่ไก่อธิบายวิธีการเริ่มต้นว่าจะมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ
สมัยก่อน
อ่า
ครับ
เราผ่านกระบวนการผลิตอะไรมาบ้างแล้วมันปลอดสารยังไงมันกว่าจะมาถึงมือผู้บริโภคหรือมาถึงร้านตำเลยเนี่ยมันจะคงความสดได้ยังไงบ้างครับรบกวนพี่ไก่นิด
ครับ คือเจ้าหมึกตัวนี้เราต้องเล่าถึงวิธีการจับนะฮะว่าเรือประมงเนี่ย
อ่า
ไปได้มายังไง
อืม
นะฮะก็คือเรือประมงเนี่ยจะเป็นเรือถ้าชาวบ้านเขาเรียกว่าเรือวางรอบ รอบเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ประมาณใหญ่กว่าโต๊ะนี่นะฮะ
ครับ
เป็นเหมือนกับใช้ไอ้ ไม้มาดัด เป็นรอบแล้วก็ใส่เหยื่อเข้าไป
ครับครับ
แล้วก็ทิ้งลงไปก้นทะเล รอให้ปลาหมึกเข้าไปกินเหยื่อ แล้วก็ติดอยู่ในนั้น
ครับ
เสร็จแล้วเรือประมงเนี่ยก็ไปกู้มา
ครับ
ระหว่างที่กู้มาเนี่ยปลาหมึกก็ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
พอมาถึงฝั่งปุ๊บเราก็จับเจ้าหมึกนี่เลยฮะหนึ่งถุงต่อหนึ่งตัวเนี่ยหยอดเข้าไป
ครับ
อืมไซส์นี้เลย
หยอดเข้าไปเลยฮะโดยที่ไม่โดนน้ำเกลือไม่โดนน้ำจืดไม่โดนสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ไซส์มาตรฐาน
พอหยอดเข้าไปปุ๊บเราก็เข้าตู้ฟรีซเลย
เขาดู
มายังไงก็
อือหือ
อย่างนั้นเลยฟรีซอย่างนั้นเลย
ต่อมน้ำลายมันแบบ
<laughs>
เห็นแล้วแบบผมนึกถึงตอนที่ไปตกหมึกสดๆเลยนะ
อร่อยมาก นะฮะอันนี้คือแนะนำเลยว่าเนี่ย คนไทยที่อยากชิมหมึกจริงๆเลยนะ ต้องอันนี้เลยหมึกหอมนะครับ
หมึกหอมเซลล์
หมึกหอมเซลล์แล้วเวลาทำเมนูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหนังเนี่ยไม่ต้องไปลอกความอร่อยอยู่ที่หนัง
อ่า โอเคเลย
นี่ฮะความอร่อยเนี่ยอยู่ที่หนัง
อ่าก็คือไอแผ่นนี้เลยใช่ไหมครับ
เนี่ยฮะที่เห็นเนี่ย
ที่เป็นจุด
ที่เป็นจุดๆเนี่ย
จุดๆนี่แหละฮะ
พี่แพท
ๆอันนี้คือบ่งบอกความสดนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความสดที่ส่งตรงมาถึงร้านตำเลยแล้วร้านตำเลยจะเอาไปทำเมนูอะไรออกมาให้มันทานยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรา
ครับ
เฝ้ารอ
ใช่ใช่
ต้องเฝ้ารอ โอเค อีกตัวหนึ่งที่เห็นบอกว่าเป็นตัวเด็ดเลย ปูไข่
อ๋อค่ะ
ปูไข่ดองน้ำปลา
ปูไข่ดอง
พี่สาว
ปูไข่ดองน้ำปลา
นี่ฮะมือทำ
พี่สาวว่าเลยครับมันมายังไงตัวนี้
ก็รับปูเป็นๆมาเหมือนกันค่ะ
อันนี้เป็นปูอะไรครับเนี่ย
เป็นปูไข่ค่ะ ปูไข่ปู
ปูทะเล
มันจะเป็นปูดำเนาะ
ทะเล ค่ะปูดำ
ครับ
ก็รับมาเป็นๆแล้วก็น็อกด้วยน้ำเย็นน็อกเสร็จแล้วก็ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัดแต่ง แล้วก็มาดองกับ น้ำปลากวนนะคะ
ก็คือใช้น้ำปลา อย่างดี
ค่ะกวน
มาเป็นตัวทำให้เรียกว่าคงความสด
ใช่ค่ะ
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยที่เราชอบพูดว่า สมัยก่อนพวกคนที่ทำประมงเนี่ยก็ชอบสาดเกลือ ถูกต้องไหมครับใช้เกลือมาเป็นตัวคงแบบเรียกว่า
ให้อยู่ได้นาน
ให้อยู่ได้นาน แต่ถ้าเกิดใช้น้ำปลานี่ถือว่าเพิ่ม ยกระดับนะ ทำให้มันแบบเขาเรียกว่าเข้ารส
ใช่ค่ะมันถ้าเกลือเนี่ยมันจะเค็มโดดไปค่ะ
ถูกต้องต้อง
ก็เลยใช้น้ำปลากวน
ก็คือแช่พูดง่ายๆว่าปูตัวเนี้ย ขึ้นจากน้ำขึ้นจากทะเลแล้วเนี่ยล้างสะอาดเสร็จปุ๊บ แช่น้ำปลาก่อนเลย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็
แล้วก็ฟรีซ
แล้วก็ฟรีซ
เข้าฟรีซทันที
เข้าฟรีซทันทีเหมือนกัน
นะครับ ตัวเนี้ยเห็นแล้วน้ำลายสอเพราะว่าพอมันคลายเย็นปุ๊บ มาเจอสูตรน้ำยำของที่ร้านอีก
อืมใช่
อันนี้ท้าพิสูจน์เลย
หลุดปุ๊บเนื้อหลุดออกมาเลย เมนูกำลังฮิตอันนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
ตอนนี้นิยมทานกันมาก
สำหรับที่อื่นก็อย่างที่พี่ไก่บอกเมนูกำลังฮิตก็คือปูไข่ดองครับส่วนใหญ่ก็จะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่
ปูไข่ดอง
ค่ะ
ว่าเหมือนเดิมครับในเมื่อเรามั่นใจน้ำยำของเรานะว่ามันเด็ดเราก็จะเอามาลองผสมผสานราดด้วยน้ำยำของสูตรตำเลยนะบางกอกนะครับ
อืม
พี่แพทจะบอกว่าปูตัวเนี้ยที่ร้านตำเลยเนี่ย ไม่ใช่ดองข้ามเดือนนะ
อืม
ผมต้องบอกอย่างนี้นะนี่คือฟิตแบบสด
เป็นๆเลยครับ
เป็นๆเลยต้องบอกอย่างนี้เพราะนั้นเนี่ย ก็คือ เราขายความสด
ครับ
นะครับจากการที่ตำเลยจับมือกับ TNK Food
ครับ
นะครับยกทะเลมาไว้ที่นี่ ยกทะเลมาไว้ที่นี่บวก
ใช่
ครับ
กับเป็นเรียกว่ารสชาติของ คนไทย ใช้คำนี้แล้วกัน
ครับ
นะครับใช้ความสดใช้ของสดมาบวกกับน้ำยำซึ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวได้ชิมเลย
ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ
นะฮะ อ๋อ
ยังมีอีกตัวหนึ่งค่ะ
อีกตัวนึงมาเปิดเลย
อันนี้เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่เราจะนำมาเสนอ
อุ้ยกุ้งนี้สีชมพูอ่ะ
พิงเลยครับ นี่ฮะ
อืม
สีนี่จะออกชมพูออกพิงเลยฮะ
ส
มายังไงอ่ะสีชมพูธรรมดามันต้อง
้ม
คือ
แดงไม่ใช่เหรอครับ
เนี่ยฮะนี่คือกุ้งถ้าเราต้มเป็นๆเลยนะครับจะออกสีนี้ ขึ้นจากอันนี้จากบ่อครับ
ขึ้นจากบ่อ
เลี้ยงเขารถวิ่งออกเข้ามาที่โรงงาน
อ่าฮะ
แล้วก็ต้มทั้งเป็นๆเลย
อ๋อ
สีจะออกมาสวยแบบนี้เลย
อันนี้ก็แกะทานยัง หวานเจี๊ยบเลย
หวานมาก หวานมาก
อันนี้เหมาะสำหรับแม่บ้านสมัยใหม่ด้วย
ๆใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมอย่างที่ร้านเพราะไม่มันไม่ต้องมาเสียมันไม่ต้องมาสอบเขาเรียกว่าผ่านขั้นตอนการ
ครับ
ก็อุ่นสักหน่อยหนึ่ง
แกะอะไร
พอละลายแล้วก็ผ่านน้ำร้อนลวกอีกสักหน่อยหนึ่ง
ก็ อุ่นลวก เวฟก็ได้
เวฟก็ได้
อ่า
อ่า
เยี่ยมเลย
ค่ะ
เดี๋ยว ปูเราไปทำเรา
เดี๋ยวเราไปให้แม่ครัวตัด
ไป หัด โอ้แต่ตัวเนี้ยแม่ผมตื่นเต้นจริงๆตัวเนี้ย
เดี๋ยวได้ชิมเลยครับเนี่ยฮะ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ผมจะได้นำ ของทะเลสดๆมาให้ลูกค้าของตำเลยและบางกอกได้มีโอกาสทานในแบบที่น้อยน้อยน้อยคนนักที่จะได้ทานเนาะเรากล้าการันตีแบบนี้นะครับว่า
อันนี้คือทานแล้วสบายใจครับ
ครับ
ปลอดสารเพราะว่าอันนี้ก็เป็นๆอันนี้ก็เป็นๆ
หนึ่ง
อันนี้ก็เป็นนะ
นะครับ
ตัวนี้ผมจะบอกว่า
ไม่มีโดนสารเคมี
ความสด แล้วก็ปลอดสาร ผมซื้อเลยสองตัวนี้
เป็นเรื่องสำคัญ
ผมมองว่า
ในปัจจุบันนี้
มัน value คือมูลค่า
เมนูเพื่อสุขภาพ
value ของมันแล้วก็มันไม่ใช่แค่แล้ว อร่อยก่อน
อร่อยด้วย
ต้องบอกงี้อร่อยก่อนถูกต้องไหมของกินเข้าปากเนี่ยคุณจะบอกดีแค่ไหน ถ้าในมุมของนักชิมนะ
ครับ
อร่อยก่อน เสร็จแล้วพออร่อยถึงจุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยเฮ้ย ปลอดภัยเปล่าวะ
ใช่ฮะ
นะเพราะในนี้มันมีเรื่องของ พี่ก็รู้อยู่ชั่วโมงนี้
อืม
ปัญหาสุขภาพเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเสร็จปุ๊บแล้วทุกคนก็จะโทษว่าที่มันมีปัญหาเนี่ยก็เพราะว่าทุกคนไปติดเรื่องความอร่อยไงแต่ถ้าเกิดผมอร่อยแล้วปลอดภัย
ครับทานแล้วสบายใจ
ปลอดสารเคมี อันนี้การันตี
ครับการันตีเลยครับ
นะครับ ผมคิดว่าอันนี้คุ้มค่านะครับ
ของเรานี่ทุกตัวเราท้าตรวจสารได้เลย
ก็
นะครับ
เยี่ยม
ตอนนี้พี่ไก่ท้าตรวจสารเลยนะครับแต่ว่าต้อง
ตรวจสารได้เลยครับ ครับ
ค่ะ
เยี่ยม
รับรองฮะ
มั่นใจมากว่า
เยี่ยมแบบชอบมากเลยเมื่อกี้คำพูดเนี่ย จับปลาหมึกมาเสร็จเอาถุง หย่อนเลยไม่ผ่าน อะไรทั้งสิ้นเลยแล้วก็มัด แล้วก็เข้า
ฟรีดเลยครับ
ฟิตเลยครับ
พอเราเอามาทำเมนูอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะได้ความสดซึ่ง100%นะครับ
ส่งออกเดือนนึงก็หลายตังค์
ก็หลายตันครับแต่ว่าผมเนี่ยอยากจะให้คนไทยได้ทานของดี
ขอบคุณครับ
แล้วก็อยากให้คนไทยได้กินของที่ ดีต่อร่างกายด้วยอร่อยด้วยสุขภาพด้วย นะทานแล้วสบายใจ
ไซส์นี้แบบกำลังแบบพอกำลัง
กำลังเหมาะเลยครับ ครับ
ไซส์นี้คือไซส์ที่ดีที่สุด
ครับ
เขาเรียกว่าไซส์หนึ่งจานกำลังดี
ครับ
<laughs> ผมกำลังอยากจะรอชิมจริงๆนะน้ำลายแบบ
เอ่อ
ฟังดูแล้วมันต้องสดแบบ
โอเค
ต้องชิมครับต้องมาชิมให้ได้
ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยว
นะฮะ
น้ำยำนี่มาตรฐาน
ครับ
นะครับ มาราดดูแล้วเดี๋ยวเราตอนชิมเรามาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับดีไหม
ค่ะ
อ่าฮะครับ
ได้